และคุณพันชวรการโรจนวัฒน์ค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะ คุณตุ้ยเกียรติกมลล่าชาค่ะ เจ้าของรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 6 จากภาพยนตร์เรื่องกอดมาเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
เชิญพี่ตุ้ยด้วยนะครับนั่นน่ะ โอ้ปีที่แล้วได้รับรางวัล
ครั้งที่ 6
น้องผม
นี่
<laughs> หล่อเหลาเอาการ
ภาพยนตร์เรื่องกอดนี่เป็นภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ไว้อย่าไปพูดอย่างนั้นสิฮะ
เรื่องแรกอ๋อค่ะ
เรื่องแรก แล้วมีเรื่องที่สองไหม
ยังไม่มีโอเคเนี่ยได้รางวัลปุ๊บเลิกเล่นเนี่ยคนเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยคนเราเป็นอย่างนี้ไง
รางวัลอาถรรพ์ตลอด
<laughs> และผู้ที่ได้รับรางวัล สาขา นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมปีนี้ได้แก่ คุณกฤษดาสุโกศลแพรบนะครับจากภาพยนตร์เรื่องอันธพาลครับ จากค่ายสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะพี่น้อย
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับ
ก็ขอบคุณ